จำไม่ได้แล้ว
ครูเบียร์ร้องออกมาจากใจใช่เป็น เอ็ม วี นั้นที่หนูร้องออกมาจากใจหนูจะบอกต้นตอให้หนูบอกต้นตอไหมว่าใครทำหนูร้องไห้
น้องร้องไห้แบบ <laughs> บิวบิวฟ้องเลย
บอกเลยครับ
อันนั้นคือ เอ็ม วี นั้นคือหนูร้องไห้จริงๆ พี่เน พี่เนทักมาบอกหนูว่า
ครับ
เป็นอะไร เลิกจิ้นกันไหม เพราะว่าหนูโพสต์ว่าหนูหนูอะโพสต์ว่าวันนั้นที่หนูโพสต์คำถามสุดฮอตอีหยังขึ้นฮอตแต่กอดบ่ได้ว่าสั่นแคปหน้าจอมา โพสต์หาใครเหรอว่าสั่น
เลิกจริงกันไหม
เลิกจิ้นกันไหม
อืม ดูแลตัวเองดีๆนะ
ใช่ดูแลตัวเองดีๆนะ พี่ทำได้แค่นี้แหละ
อืมร้องเลยนะ
น้ำตาไหลพานวยเลยมันมันกึมมา ซับศอกซะว่าเดี๋ยวเฮาเฮาร้องไห้แล้วแล้วเฮาเซาไห้บ่ได้จังมาลูบหัวเฮาบอกว่าพี่ล้อเล่นนะ
ถ่ายแต่เฉลย
พี่ล้อเล่นนะซับน้ำตา พี่ล้อเล่นนะ
แล้วคือมีมีคลิปด้วยไว้ลงให้เดี๋ยวไว้ลงให้ เอฟ ซี ดูพอพี่เนยเฉลยปุ๊บกระโดดกระโดดใหญ่
ไม่จริงๆ ไม่ไม่ใช่หรอก
เอามันเป๊ะอยู่แล้ว
ทักมาไม่เราก็โพสต์ไม่คิดอะไรเพราะว่าโพสต์ธรรมดามันเป็นเพลงของคุณพี่สิริพรแม่สิริพรว่า
อืม อ่าไหม
ถามอยากถาม เอฟ ซี อะว่าคำถามสุดฮอตเอียงขึ้นฮอตแต่กอดไม่ได้
อะไรคิดถึงแต่ก่อนไม่ได้
อะไรคิดถึงแต่กอดไม่ได้อย่างเช่นพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่เนแคปมาเลิกจิ้นกันไหมวัดสั่น
มันแบบ เหมือนแบบอยากให้เอฟ
ครับ
ซี เล่นกันตอบมาตอบ่กัน
ใช
ขอน้ำหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ ที่ผมที่ผมแค
ขอบคุณครับ
ปผมไม่แบบว่าหึงอะไรแต่ผมอยากให้น้อง
บิวอารมณ์
น้องจะแบบว่า จะเล่นฉาก ผมก็เลยจัดเต็มให้เลย
ก็บอกจัดมาเต็มจริงเพราะว่าพี่เนรู้ว่าจะฉากนั้นคือมันต้องร้องไห้มาจากใจจริงๆคือแบบอยากให้ทำเต็มที่
ผม ก็คือก็คือจริงจัง ผมคิดไว้แล้วว่าถ่ายฉากนั้นเสร็จผมเดินเข้าไปบอกน้อง
เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบ อะไรกระทบใจหน่อยนึงก็คิดมากก็แบบร้องไห้แล้วแบบหนูก็บอกไม่มันไม่มีอะไรเป็นเพลงแล้วพี่เนก็
ร้องไห้ใช่
เอออย่างนั้นอย่างนี้กุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกัก ก็ศูนย์แต่ว่าบอกมาอะไร อยากถือกำปั้นวะ
แล้วตาบวมอยู่วันหนึ่งตาน้องบวมอยู่วันหนึ่งแบบบวมจริงๆเลย
ตาบวมจริงตาบวมจริง
แล้วหยุดร้องไม่ได้เลยนะตอนที่ว่าแบบสั่งคัดแล้วอ่ะน้อง
พี่ขอโทษไปแล้ว
สะอึกยังอึกเลยสะอึกเลยเนาะแบบ
หยุดร้องไม่ได้อืม น้ำตาไหลอยู่ จริง
ในมันร้าย
คือแบบพี่
พี่เนยอย่าให้หนูเอาคืนนะ
แล้วคือพี่ก็ไม่รู้เรื่องพี่ไม่ได้เตรียมด้วยพี่ไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่พี่ไม่พี่เนหนูก็ไม่รู้เลย
ครับ
ใช่แล้วทีเนี้ยพี่ก็คอยถ่ายเบื้องหลังอยู่ อืมตอนน้องร้องคือแบบขนลุกอ่ะจริงๆแบบ
พี่รู้พี่รู้คนเดียว
ร้องมาจากใจหมดเลย
มองแบบ ทุกมีแบบแม่ป้ายืนยืนยืนมองดูด้วย
ยืนอยู่เขายังร้องจะร้องเลย
ใช่เขาจะร้องกันอ่ะ อืม จริงๆวันนั้นแบบรู้สึกคอเลยอ่ะ
เอามันเป๊ะอยู่แล้ว
แล้วน้องร้องแบบ
อ๋อแบบเสียงออกแบบเสียง
ออกมาไม่หยุด สะอื้นเลย
คือถึงจะจะคัดไปกี่ฉากสุดท้ายมันก็
เออ มันแบบ